สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานะครับ แนะนำเกี่ยวกับบัตรประชาชนดิจิทัลนะครับวันนี้เราจะมาลงทะเบียนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปที่ว่าการอำเภอหรือ สถาน สำนักงานเขตนะครับวันนี้เราจะมา ยืนยันตัวตนด้วยตัวเองนะครับสำหรับ บัตรดิจิทัลออนไลน์ก่อนอื่นเรากดเข้าไปที่แอป D ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปลงทะเบียนนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับให้ท่านผู้ชม กดเลือกที่ตัวแรกเลยนะครับลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนะครับใช้กล้องสแกนใบหน้าของตนเองนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อที่เราจะต้องไม่ไม่ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนอีกต่อไปนะครับ วิธีการเมื่อเราคลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับเราก็ต้องอ่านรายละเอียดนะครับการใช้งานนะครับโดยการเลื่อนขึ้นไปนะครับแล้วก็ กดยอมรับนะครับ กดปุ่มยอมรับเข้าไปก่อนนะครับ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับตามข้อกฎหมายนะครับ เมื่อเรากดยอมรับเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับเมื่อมาหน้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดถัดไปได้เลยนะครับ กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการถ่ายภาพหน้าบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ถ่ายภาพหลังบัตรถ่ายภาพใบหน้าแล้วก็สร้างรหัสผ่านแปดหลักนะครับเพื่อเป็นการ การเข้าใช้งานด้วยตัวเองนะครับเมื่อโดน เรียกหรือว่าให้ตรวจสอบบัตรประชาชนนะครับเมื่อกดถัดไปเสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้ ก็คือถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตัวนี้ให้มีแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะครับ ให้มีแสงให้เพียงพอกับการถ่ายบัตรประชาชนนะครับ เพื่อที่จะสแกนได้ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะครับให้ เขาจะแจ้งเตือนมาอย่างนี้ถ่ายภาพหน้าบัตรเสร็จกรุณาพลิกบัตรเพื่อเตรียมถ่ายภาพ หลังบัตรทันทีนะครับ เสร็จแล้วให้กดตกลงนะครับเพื่อที่จะถ่ายบัตร เลเซอร์หลังบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ กดตกลงเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเริ่มถ่ายหลังบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่ ขอปกปิดไว้นิดนึงนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะสแกนบัตรหลังบัตร โอเคนะครับ อ่าเมื่อสแกนหลังบัตรเสร็จแล้วนะครับให้กดยืนยันนะครับตรงนี้ อ่าเมื่อกดยืนยันเสร็จนะครับรอสักครู่นะครับ ทีนี้ถ้าใครยืนยันตัวนี้ไม่ได้นะครับให้ตรวจสอบ Laser ไอ ดี นะครับบางทีแอปสแกนไม่ตรงนะครับของผมก็ไม่ตรงนะครับ ต้องทำอยู่หลายรอบก็เลยมาเช็ค เลเซอร์ดูปรากฏว่าสแกนมาไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ใหม่ให้ตรงนะครับ ตัวเลเซอร์หลังบัตรนะครับ สแกนมาไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ให้ตรงกับบัตรประชาชนตัวจริงเรานะครับบางครั้งไม่ตรงนะครับ ถ้ากดยืนยันจะขึ้นแบบนี้นะครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับแสดงว่าไม่ตรงนะครับ อ่าตอนนี้ผมทำตรงแล้วนะครับแก้ด้วยตัวเองทีนี้เป็นการสแกนใบหน้านะครับ อ่าสแกนใบหน้าเสร็จแล้วให้กดยืนยันนะครับเมื่อสแกนใบหน้าเสร็จนะครับ ให้กดยืนยันได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วให้เรามาตั้งรหัสผ่านทั้งหมดแปดหลักนะครับให้ตรงกันทั้งสองครั้งนะครับ อ่าผมขออนุญาต ตั้งรหัสผ่านนะครับ แปดหลักนะครับ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับให้กดยินยอมนะครับยินยอมการลงทะเบียนสิ่งแทนเอกลักษณ์ดิจิทัลนะครับ ให้กดปุ่มยินยอมเข้าไปนะครับตัวนี้ เพื่อที่เราจะ ได้พกบัตรประชาชนผ่านสมาร์ทโฟนได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้กดยินยอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วให้ระบุรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ แปดหลักเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเอามาเข้าใช้งานในระบบแอปนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ อ่าจะเป็นการสาธิตการใช้แอปนะครับแต่เพื่อสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวระบนนะครับเพื่อที่จะ สแกนให้เจ้าหน้าที่ อ่าที่เรามาตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนเรานะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับเราสามารถแตะทั้งสองข้างนะครับสองครั้งนะครับเพื่อที่จะพลิกกลับมาเป็นด้านหลังด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ให้แตะตรงหน้ารูปบัตรประชาชนได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับที่ภายในแอปมีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลการฉีดวัคซีนต่างๆก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าหลักนะครับ อ่าแล้วก็จะมีประวัติการใช้งานแอปนะครับ อ่าการทำธุรกรรมต่างๆของเรานะครับแล้วก็จะมีเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีการดูทะเบียนบ้านได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่าเสร็จนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกัน บัตรประชาชนนะครับแตะหนึ่งครั้งจะสามารถพลิกกลับมาเป็นด้านหลังได้นะครับ แต่อีกครั้งก็จะพลิกกลับมาเป็น สู่หน้าบัตรประจำตัวประชาชนเราเลยนะครับ อ่าสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าเป็นหลังได้ด้วยนะครับสำหรับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อ่าก็เป็นเป็นอะไรที่ ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าทีนี้เราจะเข้าไปดูนะครับ อ่าประวัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นไปดู สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเราหรือว่า จะเป็น สำเนาทะเบียนบ้านได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าตัวนี้สำหรับใช้ในการสแกนให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับอ่า ทีนี้เราไปดูนะครับ ประวัติเอกสาร เรามาดูที่เอกสารนะครับตัวนี้เป็นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนเรานะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าตรงถูกต้อง ตามของเราหรือเปล่านะครับ อ่าก็แตะได้สองครั้งเหมือนกันนะครับเพื่อพลิกเป็นหน้าเป็นหลังได้นะครับอ่า นี่ก็คือบัตรประชาชนเป็นข้อมูลของเราทีนี้เราไปดูทะเบียนบ้านนะครับที่มีชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ นี่ครบถ้วนเลยนะครับ มีข้อมูลทั้งบัตรประชาชนทั้งทะเบียนบ้านนะครับตรงตาม ของเรามีจริงๆนะครับ สามารถดูเต็มจอได้นะครับ ทะเบียนบ้านนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดกลับไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้าหลักนะครับ สำหรับบัตรประชาชนดิจิตอลนะครับสมัครลงทะเบียนด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้อง ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงแล้วก็ใบหน้าจริงนะครับข้อมูลที่เกี่ยวพันกันทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ใช้งานด้วยเอกลักษณ์บุคคลนะครับ มีการแจ้งเตือนประวัติการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับนะครับหรือการยกเลิกลงทะเบียนนะครับมีการออกระบบนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ขอเน้นย้ำนะครับสำหรับ ถ้าใครถ่ายภาพ Laser ไอ ดี ขั้นตอนที่สองแล้ว เกิดข้อผิดพลาดนะครับให้ท่านผู้ชมตรวจสอบ Laser ไอ ดี ให้ดีนะครับบางทีแอปสแกนมาไม่ตรงนะครับเหมือนของผมไม่ตรงนะครับ ผมก็สังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรนะครับที่จริงแล้วสแกนมาไม่ตรงนะครับ เราต้องไปแตะที่ Laser ไอ ดี แล้วก็กรอกตัวเลขเข้าไปใหม่นะครับถึงจะยืนยันผ่านนะครับ บางทีแอปก็มี รวนอยู่นะครับก็ยัง ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับก็ลองดูกันไปนะครับ อย่าลืมตรวจสอบ Laser ไอ ดี นะครับพิมพ์เข้าไปใหม่นะครับถ้าไม่ตรง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ